สวัสดีครับ ผมโค้ชลิง วิมล จันทร์คำครับผม
แล้วพี่จุดเริ่มต้นของพี่ในการเริ่มเล่นฟุตบอลนะครับพี่
จุดเริ่มต้น โอ้โห ต้องแบบสมัยเด็กนี่ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ชอบฟุตบอลมาก นะครับ ตั้งแต่อยู่บ้านแล้วก็คือ อ่า เหมือนแบบ อ่า ให้พ่อเนี่ยซื้อลูกบอลให้ลูกหนึ่ง เพื่อที่จะเตะอยู่บ้านกับน้อง น้องชาย ให้น้องเป็นประตู แต่เราเนี่ยชอบแบบ อ่า เตะบอลมาก ก็คือไม่มีเพื่อนเล่น สมัยที่ อ่า เด็กๆเลย ก็คือ อ่า ใช้ลูกฟุตบอลเนี่ยแหละ ก็คือเล่นกับน้อง มันก็ทำให้เป็นจุดปลูกฝังที่เราค่อนข้างที่จะชอบฟุตบอล ครับ ก็ อ่า เขาเรียกว่า มันปลูกฝังจน จน จนเราเติบโตได้แบบมันขาดฟุตบอลไม่ได้
มีแบบเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพได้ยังไงครับพี่ ต้องบอกว่า
ต้องบอกว่าเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพ ตอนนั้นสมัยที่ เอ่อ ยังเรียนที่ อ่า โรงเรียนพนิชการราชดำเนิน ก็ อ่า โรงเรียนเนี่ยต้องบอกก่อนโรงเรียนก็จะโคกับสโมสร อ่า สมัยนั้นก็ใหญ่ๆ ตลาดหลักทรัพย์ อ่า อะไรพวกนี้ธนาคารกรุงไทยสมัยที่ ที่ ที่ยังเป็น ธนาคารกรุงไทยก็คือ บี จี ทุกวันนี้ เอ่อ เราก็ถือว่าเป็น เป็นคนคนหนึ่งที่ เอ่อ สโมสรเขาค่อนข้างที่จะจับ จับตาจ้องมองนะครับ จุดเริ่มต้นได้ก็คือเรา เราไปซ้อมกับ อ่า สโมสรตลาดหลักทรัพย์ เมื่อก่อนก็จะเป็น อ่า โค้ชแท็ก อรรถพลบุษบาคม ที่ ที่เป็นโค้ชอยู่ ก็เล็งเห็นนะครับ เป็นดาวรุ่งก็ได้เข้าไปสัมผัสกับบอล เขาเรียกว่าบอลอาชีพแรกๆเลย สมัยนั้น ครับผม
แล้วพี่เราเข้าไปแบบไปอยู่ในโรงเรียนนั้นได้ไงเริ่มเข้าไปจากเด็กต่างจังหวัด
จากเด็กจากจังหวัดก็คือต้องบอกเลยว่าโรงเรียน อ่า ที่เรียนสมัยตั้งแต่เด็กก็คือโรงเรียนสารสิทธิวิทยาลัยที่บ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ก็ อ่า ได้ส่งทีม เข้าไปแข่ง ตอนนั้นก็จะมี อ่า โรงเรียนพนิชการราชดำเนินจัดฟุตบอลเขาเรียกว่า สิบห้า ปี อ่า ของพนิชการราชดำเนินชิงถ้วยของโรงเรียน ก็ อ่า โรงเรียนบ้านนอกจากสารสิทธิ์ต่างจังหวัดเนี่ยนะ ก็ ก็ได้ส่งเข้าไป ก็ อ่า ไปได้ นักเตะยอดเยี่ยมที่ ที่รายการนั้น ก็ทำให้ อ่า พนิชการราชดำเนินเนี่ย ดึง ดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน ก็ได้ริเริ่มไปกินนอนอยู่ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเรียนฟรีมีทุนให้อะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าจุดเริ่มต้นเราก็คือเริ่มจากจุดณ ณ ณ จากตรงนั้นที่ได้นักเตะยอดเยี่ยม แล้วก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนพนิชการราช
รู้สึกยังไงบ้างพี่แบบหลังจากเข้าไปเรียนแบบรู้สึกท้อรู้สึกคิดถึงบ้านไหมครับ
มีมันมีมากเมื่อก่อนก็คือมันอ่าเหมือนเด็กต่างจังหวัดนะนะมันห่างไกลจากบ้านแล้วเราต้องไปเรียนอ่าเรียนด้วยแล้วก็อ่าซ้อมบอลด้วยก็คือพนิชการราชดำเนินเนี่ยคือเราก็อ่าก็จะเป็นโรงเรียนที่มีทุนแล้วก็มีทุนนักกีฬาให้มีที่พักให้เรียนฟรีอะไรเงี้ยพอเช้าไปเรียนเย็นกลับมาเนี่ยเราก็ต้องมาฝึกซ้อมนะครับวันสมมุติอ่าบางบางวันก็จะมีซ้อมเช้าก่อนที่จะไปเรียนบ้างมันก็ทำให้รู้สึกว่าช่วงที่แรกๆเนี่ยมันเป็นเด็กที่เราก็แบบ พูดตรงๆว่าสมัยเด็กๆเราก็ถือว่าเกเรคนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าเราค่อนข้างที่จะ ท้อในการที่ซ้อมทุกวันเรียนด้วยเหนื่อยด้วยอะไรเงี้ยมันก็กลายว่าอยากจะกลับบ้านคือมีช่วงหนึ่งก็ไม่ได้แบบคิดแบบแบบอยากจะออกเลย มันมีเข้ามาในในในหัวเหมือนกันก็ท้อเหมือนกันช่วงแรกๆแต่ก็สู้ครับผม
อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย วิมลจันทร์คำ
เขาพี่กำจัดความคิดอันนั้นได้ยังไงครับ
กำจัดความคิดนั้นได้ยังไงก็คือ สิ่งที่เราเข้ามาอ่าย้อนกลับไปเราเราคิดเลยว่า เฮ้ยเรา เรามาทำเพื่ออะไรเรามาหนึ่งและเรื่องของการเรียนนะตอนนั้นแล้วก็ใจที่เราอยากที่จะอ่าเล่นฟุตบอลไปให้ถึง ให้มากที่สุดในการที่มันเป็นสิ่งที่รักมันก็ทำให้ ฮึดที่จะสู้ฮึดที่จะแบบ อ่าทำต่อให้ได้ในในในความที่เราต้องสู้ผ่านจุดจุดนั้นในการก้าวผ่านในความที่เฮ้ยช่วงแรกเราอาจจะเป็นเด็กที่ยังคิดไม่ได้แต่พอที่อ่าเรา เขาเรียกว่ามันมันมีความคิดในช่วงหนึ่งว่าเราถ้าเรากลับบ้านไปเนี่ยเราก็ถือว่าเราไม่ประสบความสำเร็จพ่อแม่ก็ฝากฝังว่าเฮ้ยเราต้องไปทำให้ประสบความสำเร็จเราก็ จะทำให้อ่าเขาเรียกว่า ความเชื่อมั่นหรือความที่เรามุ่งมั่นเนี่ยมันก็จะจางหายเพราะฉะนั้น ท่องอยู่ในใจเสมอมันเป็นปริยานที่ท่องมาในใจเสมอว่า สู้ให้ผ่านจุดที่เราที่จะทำให้สำเร็จให้ได้ มันก็กลายเป็นว่าเราก้าวผ่านจุดนั้นมาได้โดยที่ที่เรารักในสิ่งที่ทำแล้วก็พยายามกับมันจน จนผ่านจุด ตรงนั้นมาได้
สโมสรอาชีพสโมสรแรกของพี่ครับ
คือตั้งแต่เป็นเด็กก็คือมันมันเริ่มจากอ่าสโมสรอาชีพก็คือตอนนั้นตลาดหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์ก็คือสโมสรที่แรกเลยแล้วก็กลายเป็นว่าอ่าตลาดหลักทรัพย์ก็จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นกรุงเทพมหานคร นะครับหลังจากนั้นก็อ่า มาโอสถสภา ด้วยการชักจูงของ นาชัดชัดชัยพหลแพทย์ ก็มาเป็น อ่าเขาเรียกว่านักเตะของโอสถสภาแบบเต็มตัว นะครับเขาเรียกว่าเมื่อก่อนอ่ะมันเป็น อ่าเขาเรียกโอสถสภาเนี่ยก็คือทีมที่เขาเรียกระดับต้นๆของของอ่าลีกบ้านเราก็คือลีก เมืองไทยเราโอสถสภาก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะอ่ามีนักเตะที่ดีแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าฟิตมากค่อนข้างที่จะเป็นทีมที่ ที่มีชื่อเสียง ก็ได้เข้ามาร่วมทีมกับโอสถสภาจน อ่าก้าวมาสู่เขาเรียกว่า อ่าบอลอาชีพเต็มตัว อ่าได้รองแชมป์ได้อ่าหลายๆอย่างได้แชมป์ควีนคัพอะไรก็หลายรายการจนไปเล่น เอ เอฟ ซี เป็นตัวแทนของประเทศไทยสองทีมครับ อ่าก็จะมีโอสถสภากับเทโรศาสนาตอนนั้นเป็นเป็นเทโรศาสนา ก็ไปเล่น เอ เอฟ ซี ค่อนข้างที่จะไปเจอกับระดับเขาเรียกว่าระดับอ่าโลกเลยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีจีนออสเตรเลียที่ไปร่วมสายที่ที่อ่าตอนนั้นที่อ่าประเทศจีนเป็นเจ้าภาพ นะครับก็ ประสบความสำเร็จในอย่างหนึ่งก็คืออ่าโอสถสภาเป็นทีมที่เล็กมากแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวปีนั้นเรา เสียไป สามแมตช์เราโดนไป ยี่สิบ ลูกแต่ได้มาหนึ่งประตูก็คือ อ่าเราทำไม่ได้หนึ่งประตูก็ค่อนข้างที่จะ จดจำอยู่กับ เอ เอฟ ซี ครั้งนั้นก็ก็ถือว่ากับโอสถสภาก็ หลายปีก็เขาเรียกว่าเป็นก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่กับโอสถสภาค่อนข้างที่จะนานแล้วก็ได้ดาวซัลโวกับโอสถสภาก็ทำให้ช่วงนั้นเราค่อนข้างที่จะมีชื่อชื่อเสียงอยู่
แล้วไปไหนต่อครับพี่หลังจากนั้น
ก็มันจะมีอ่าช่วงโอสถสภาช่วงอ่าไปค้าแข้งกับ อ่าสิงคโปร์อาร์มฟอร์สที่สิงคโปร์ครับ
ความรู้สึกแรกหลังพี่ได้ย้ายไปเล่นในลีกต่างประเทศอย่างเงี้ยมัน
มันรู้สึกที่แบบ จากเด็กบ้านนอกเข้าเข้ากรุงเทพจากอ่าบอลอาชีพในเมืองไทยเราต้องก้าวไปเล่นต่างประเทศมันมันคือแบบ เรามาเรามาไกลมากแล้วก็คิดว่าเฮ้ย เราจะทำได้ไหมในการที่ไปเล่นต่างประเทศค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า มันจะมีความรู้สึกที่ว่า ทุกคนจะมีเขาเรียกสมัยก่อนก็จะเป็น homesick ที่แบบว่าอ่าต่างบ้านต่างเมืองแต่นี่มันเรียกว่าต่างประเทศเลยมันค่อนข้างที่จะแบบช่วงนั้นก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อที่เรายังเป็นช่วงวัยรุ่นก็ ก็รู้สึกแบบหนึ่งแล้วเราดีใจดีใจที่เราเฮ้ยเราเราได้ ไปเล่นต่างประเทศคนเขาเรียกว่ากลุ่มแรกๆของของของเมืองไทยด้วยนะครับไปอยู่ทีมกับอ่าพี่โก้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกแบบ ตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ ไป อยู่ณจุดสิงคโปร์เนี่ยก็คือปีนึง ปีหนึ่งก็ ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่แบบโหหลายอย่างผมบอกแล้วมัน ถ้าจะให้เล่าอ่ะมัน <laughs> มันเล่ามันมีเหตุการณ์ที่กดดันอะไรหลายๆอย่างมากครับมันไม่เหมือนกับการที่เราเคยเล่นในในลีกบ้านเราการไปเล่นลีกต่างประเทศนะช่วงนั้นสิงคโปร์ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า fever มากแล้วก็ค่อนข้างที่จะบูมมากเพราะฉะนั้นตรงนั้นนะ ไปแล้วค่อนข้างเหมือนเราไปอยู่ คนเดียวตัวคนเดียวแต่ก็คือยังมีพี่โก้ที่คอย คอยให้เขาเรียกให้คำแนะนำให้การ การสั่งสอนที่แบบ ความความที่เรายังเป็นเด็กก็ก็ถือว่าณจุดนั้นนะกว่าจะผ่านมาได้เรื่องของกดดันเรื่องของการลงแล้ว <coughs> ค่อนข้างที่จะ มีเหตุการณ์ที่แพ้กดดันอะไรหลายๆอย่างมันก็คือบอลอาชีพจริงๆมันมันคือช่วงที่วัยรุ่นที่เราเราได้รับกับสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะกดดันเยอะมันผ่านจุดตรงนั้นมาได้มันมันเรียกว่าประสบการณ์ เยอะ เยอะมากๆก็ก็ถือว่ามันเป็นการเรียนรู้การเล่นบอลอาชีพกับต่างประเทศที่ ที่เขาเรียกว่ามันได้อะไรมาจนทุกวันนี้เราเป็นโค้ชเราก็พยายามที่จะเอาประสบการณ์ตรงนี้มามาบอกกับน้องๆในบางเรื่องแล้วก็ ให้ให้ทัศนคติเขาเขา เขาสู้เหมือนที่เราเคยผ่านหลังจากอ่าสิงคโปร์หมด สิงคโปร์อ่าหนึ่งปีนะครับมันก็จะเป็นช่วงตอนเราตอนนั้นเราก็กลับมาอ่า อยู่ที่กลับมาเล่นที่เมืองไทยอีกปีหนึ่งอยู่กับโอสถกลับมาที่โอสถเหมือนเดิม แล้วก็ อ่าปีต่อไป อ่าเป็นช่วงที่อ่า พี่โก้ย้ายไปเวียดนามใหม่ๆเรากลับมาที่เมืองไทยเล่นได้ปีหนึ่งก็ได้ตาม พี่โก้ไปที่สโมสร ฮองอัญญาลายที่เวียดนาม ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เขาเรียกว่าสโมสรฮองอัญญาลายมันก็คือมีซิโก้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลเป็นเขาเรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของของทีม ดังนั้นเราได้ไปร่วมทัพกับพี่โก้แล้วก็พี่แบนพี่โอง นะครับแล้วก็ พี่โชคก็ค่อนข้างที่จะเป็นเขาเรียกว่าซูเปอร์สตาร์หมดเลยซึ่ง เราเป็นน้องเล็กคนหนึ่งที่ได้ไปร่วม ออยู่กับพี่เขาก็ประมาณสองปีแต่อีกหลังจากของยาลาย ผมก็ได้ย้ายไป อีก ทีมหนึ่งก็คือเจียงยางก็คือทีมที่ เพิ่งขึ้นชั้นมานะครับก็แยกจากพวกพี่แล้วก็ไปโลดแล่นด้วยตัวเองนะครับเจียงยางทีมเจียงยางก็ เรียกว่าอยู่ในเวียดนามค่อนข้างเนี่ย สองถึงสามปีมันก็ทำให้ค่อนข้าง ได้รสชาติได้ความเขาเรียกความสู้ใจที่ต้องสู้ที่เราต้องไปแข่งขันกับคนเวียดนามแล้วก็ต่างชาติที่เข้าไปค้าแข่ง มันก็ทำให้เรา มีภาวะหัวจิตหัวใจที่เราผ่านความแข็งแกร่งมาทั้งสิงคโปร์ทั้งเวียดนาม มันก็ทำให้เราก้าวผ่านจุดที่ เกินคำว่ากลัว โดยที่เราสู้ด้วยหัวใจแล้วก็ฝีมือที่เราต้องคิดว่าเฮ้ยเรา คนไทยเรายังมีดีกว่าที่ เวียดนามคนเวียดนามมีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้ให้มากกว่าเขา ดังนั้น การที่ผ่านบอลอาชีพสองประเทศ มาได้มันก็ถือว่าเราค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าประทับใจประทับใจผมค่อนข้างที่ประทับใจนะเพราะว่าในในชีวิตเรามันมันก็ไม่ได้ว่าทุกคนที่จะเดินข้ามเขาเรียกข้ามประเทศแล้วก็ไปเล่นลีกในในต่างประเทศมันก็ไม่ได้ว่ามีโอกาสกันแทบทุกคนแต่เรามีโอกาสเราก็ไขว่คว้าแล้วก็ ผ่านความกดดันผ่านเรื่องหัวจิตหัวใจที่เราต้อง ก้าวผ่านในเรื่องของทั้ง ความเขาเรียกว่าห่างไกลบ้านคิดถึงครอบครัวแล้วก็ความกดดันในการที่เราต้องซ้อมต้องแข่งกับเพื่อนต่างชาติด้วยเรื่องเรื่องภาษาอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น ก็ค่อนข้างที่จะทำให้ ให้ทุกวันนี้เรา เรามีทัศนคติที่ดีในการที่จะมาเป็นโค้ชสอนกับน้องๆแล้วก็ให้มีแนวคิดที่เรื่องใจเนี่ยสำคัญในเกมของเขาเรียกว่าเกมกีฬาของฟุตบอลเกมกีฬาของคนปะทะเนี่ยมันก็จะต้องเรื่องหัวใจเนี่ยมาอันดับต้นๆนะครับก็นี่แหละมันเป็นจุด จุดที่ทำให้เรา คิดว่าการที่เรามีประสบการณ์การเราผ่านก้าวผ่านสิ่งต่างๆมาได้ในการที่ เราเล่นทั้งสิงคโปร์และเวียดนามมาได้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่า สิ่งต่อไปเราจะจะเอาตรงไหนไปพัฒนาแล้วก็สอนน้องให้มีทัศนคติที่ดีได้ คือต้องบอกเลยว่าณตอนนั้นอ่ะ กลับมาจากเวียดนามแล้วก็มา ช่วงสุดท้ายแล้วก็ เป็นเล่นที่ที่ เทศบาลตำบลบางพระ ก็คือเป็นพัทยาทุกวันนี้ในการที่เขาเทกันไปเทกันมาแล้วก็จากนั้นเราก็ จากเทศบาลโคกบางพระเราก็กลับมาที่นครปฐม นะครับก็มาเล่นนครปฐมจน วันหนึ่ง มันเหมือนพี่ใหญ่ละ
แน่นอนครับนครปฐมยูไนเต็ด คนที่จะเดินสุดท้ายนะครับ นั่นคือหมายเลขสิบวิมลจันทร์คำของเรายืนขึ้นปรบมือดังๆให้กับพวกเขาครับดังๆครับดังๆครับเป็นเกียรติกับวิมลจันทร์คำ
ผมในการเป็นโค้ชเริ่มต้นชีวิตในการเป็นโค้ชที่นี่
เราก็ได้เป็นโค้ชซึ่งก่อนหน้านี้เรามีความคิดว่าเราไม่อยากเป็นโค้ชเลยเราไม่เคยมีความคิดที่เป็นโค้ชเลยแต่ด้วยโชคชะตาหรือเขาเรียกว่า เขาเขาต้องให้เราเป็นเพราะว่าเราเป็นความเป็นพี่ใหญ่มีประสบการณ์จนมันพลิกผันจนเราเป็นโค้ชนครปฐม จากทีมไม่ดีเราขึ้นมาเป็นโค้ชด้วยเรามีทัศนคติอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นทัศนคติที่ดีเราคุมน้องได้เราสอนน้องได้ทุกอย่างมันทำให้ทีมผลงานดีหลังมันก็เลยกลายเป็นการผลักดันที่เราก้าวผ่านตรงความเป็นนักเตะแล้วขึ้นมาเป็นโค้ชโดยอัตโนมัติก็ ตั้งแต่นั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ที่เป็นโค้ชมาตลอดทำอยู่กับนครปฐมก็หลายปี สี่ห้าหกปีได้แล้วก็ มาทำให้กับสมุทรสงครามอีกสามปีแล้วก็ ในทีสองแล้วก็ไปที่ระยองปีหนึ่ง แล้วก็มาที่ บ้านค่ายปลวกแดงแล้วก็ตอนนั้นเริ่มทำทีสาม ครั้งแรกก็คือที่บ้านค่าย แต่เราทำทีสองมาก็ประมาณ สิบปีเก้าปีถึงสิบปีได้แล้วก็มาเริ่มทำทีสามบ้านค่ายปลวกแดงนะครับ แล้วก็ กลับมาทำพัทยาทีสองเนี่ยล่าสุดเราก็ผมก็ได้มาทำที่พิษณุโลก ทีสามเมื่อเมื่อปีที่แล้วช่วงช่วงกลางเลก มันก็เป็นเป็นขั้นตอนที่ที่จากนักเตะมาสู่โค้ชมาเรื่อยๆ จนเราค่อนข้างเนี่ยสิบห้าปีในการที่เริ่มเป็นจากนักเตะเป็นโค้ชเนี่ยสิบห้าปีก็ค่อนข้างเนี่ยมีประสบการณ์ในการที่เราเราเราได้สอนน้องเราได้ถ่ายทอด อ่าสิ่งที่เราผ่านมาอันไหนดีไม่ดีทัศนคติในสนามนอกสนามบางทีเราก็อ่าผมก็จะ สอนน้องๆทุกคนครับผม
ต้องชัวร์ก่อนเลยอันดับต้นๆเฮ้ยมีเวลาสี่ห้าถึงห้าสิบนาทีเฮ้ยเอ็งได้อยู่แล้วเกมอย่างนี้มันต้องได้มันแพ้ไม่มันเสมอไม่ได้อะเอ็งเข้าใจไหมพี่มั่นใจสองศูนย์เอ็งต้องกลับมาเฮ้ย ไม่มีทางเลือกอื่นเนาะ เราเป็นทีมที่ใหญ่ เราใจใหญ่ นะเลือดสีม่วง เอาความสุขให้คนทั้งจังหวัดความสุขให้กับพวกเรา กูเก่งกูทำได้จำพี่ไว้นะไม่รู้ว่ามันคือใครแต่นี่บ้านกูนี่ดินที่เราเดินเราซ้อมเรากินอยู่ทุกวันนะเพราะฉะนั้นเองต้องเอาความสุขอยู่ที่นี่นะช่วยกันไปไปไป ที่ไหน ที่ไหนคุณพล คุณพล คุณพล รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมหนึ่งสองสาม
ถึงอยากย้ายมาคุมพิษณุโลกเนี่ยเรื่องที่ประทับใจที่สุดของพี่อะ
เอาตรงๆเลยนะว่าการมาคุมพิษโลกเนี่ยประทับใจที่สุดคือมันคือจุดเปลี่ยนที่เรา เริ่มมาทำกลางเลกกลางเลกแล้วเรา น้องๆนักบอลก็เหลืองานในการใช้น้อยแต่แฟนบอลที่เนี่ยประทับใจก็คือผมบอกเลยที่ที่เนี่ย ก็คือแฟนบอลที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ารักทีมคลั่งในในจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่คลั่งในฟุตบอลมากแล้วก็รักทีมแล้วก็ เขาเรียกว่าดูฟุตบอลอย่างอย่าง อย่าง ถูกต้องแล้วก็มุมมองที่ดีว่า ช่วงณเวลานั้นศักยภาพเราไม่ดีแต่ด้วยระบบเขาก็อาจจะมองว่า ผมมาทำด้วยระบบที่ที่ดีขึ้นมันน่าจะไปได้มีอนาคตทุกคนให้กำลังใจทุกคนให้ ให้เขาเรียกว่า ให้สิ่งตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจในในความที่เราเป็นโค้ช เพราะนั้นก็มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมค่อนข้างที่จะชอบกับ กับ พิษณุโลก ที่นี่ เพราะว่าเราทำงานแล้วเรามีความสุขเราทำงานแล้วเรารู้ว่าแฟนบอล เขาดูบอลเป็นเขา support เราในสิ่งที่ ที่ อะไรหลายๆอย่างที่มันมันไม่ใช่ที่โค้ชทั้งหมดเพราะนั้นก็มันกลายเป็นว่าเป็นประเด็นที่ ผมค่อนข้างที่เป็นคนใจสู้อยู่แล้วด้วยผ่านอะไรมาเยอะตั้งแต่ต้นที่เล่ามามันก็เลยกลายว่า ทีมทีมเนี้ย มันเป็นทีมที่มันไม่สมควรที่จะอยู่ทีสามเพราะด้วยฐานแฟนบอลด้วยการจัดการฐานแฟนบอลค่อนข้างที่เยอะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นเป็นทีมที่บ้าบ้าฟุตบอลเลยโดยตรงเลยก็ได้ ผม ก็เลยคิดว่า ในเมื่อปีที่แล้วทำยังไม่ประสบความสำเร็จ ปีนี้ผมต้องกลับมาเพื่อ ตอบแทนที่นี่ให้ได้แล้วทำที่นี่ให้ให้ให้ไปทีสองให้ได้นี่คือนี่คือความฝันของผมแล้วก็คือความหวังที่ คิดว่าจะทำให้ได้ คิดว่า มันต้อง เขาเรียกว่าเป็นสองเท่าในการทำงานให้หนัก แล้วก็ร่วมเดินกับน้องๆที่มาเป็นขุนพลในปีนี้ให้ ผ่านจุดนี้ให้ที่พิษณุโลก ไม่ไม่ได้ไปทีสองทีจะได้ไปจะได้ไปจะได้ไปก็มีเหตุการณ์ที่มันไม่ได้ไปเพราะฉะนั้น มันอาจจะเป็นสิ่งที่ผมต้องมาทำที่เนี่ยให้ไปให้ได้ ก็เลยเป็นเป็นจุดที่ผมคิดว่าที่เนี่ยมันคือสิ่งที่ที่ผมท้าทายกับผมแล้วก็ อยากจะให้ความสุขกับแฟนบอลเพราะฉะนั้น มันต้องกลับมาทำให้ได้ครับผม
ปรัชญาฟุตบอลของพี่ครับ
ปรัชญาในการทำทีม ทำทีมที่แบบ ไม่กลัวแพ้ ทำทีมเพื่อต้องการชนะไม่ได้ทำทีมเพื่อกลัวแพ้เพราะฉะนั้นสไตล์ผมก็จะเป็นปรัชญาที่เรื่องของเกมรุกเกม entertain เกมที่เขาเรียกว่าแฟนบอล ต้องคุ้มค่าในการที่มาซื้อตั๋วดู เพราะฉะนั้นก็ ปรัชญาผมนี่คือ ง่ายๆเลยทำบอลต้องการชนะครับ
มีอะไรอยากฝากถึงแบบเด็กรุ่นหลังในการเริ่มต้นการค้าแข่งอาชีพบ้างครับพี่สุดท้ายมัน
มันทุกวันนี้เขาเรียกว่าฟุตบอล มันเริ่มเปลี่ยนยุคแล้ว นะครับมันก็เขาเรียกว่าฟุตบอลมันสร้างครอบครัวได้สร้างอาชีพตัวเองได้ในใน ลีกใหญ่ๆที่มีเงินเดือนค่อนข้างสูงแล้วก็ เขาเรียกว่าเลี้ยงครอบครัวได้อยู่ได้สบายนะครับในในในลีกที่ที่ใหญ่เพราะฉะนั้นโอกาสโอกาสในการที่ น้องๆทุกคนจะเข้ามาเป็นนักฟุตบอลหรือรักในสิ่งที่จะทำเนี่ยเรื่องหัวใจเนี่ย ผมให้เรื่องของต้นๆเลยบางคนฝีมือดีแต่ถ้า ใจไม่ได้หรือใจไม่รักบางทีเขาก็เลิกลาไปแต่ถ้าบางคนมุ่งมั่นหรือฝีมือเท้าดีด้วยแล้วหัวจิตหัวใจดีด้วยคุณอาจไปถึงฝันเพราะฉะนั้นใจสำคัญครับใจในการที่รักฟุตบอลใจในการมุ่งมั่นนะครับขยันฝึกซ้อมอะไรพวกนี้นะครับสู้นะครับไม่มีคำว่าท้อ ก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนให้ เรื่องหัวใจสำคัญ สู้ในการที่ถ้าเรารักฟุตบอลจริงๆก็สู้กับมันนะครับแล้วก็สู้ด้วยใจแค่นั้นเองถึงเวลาเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ จะมาเองในในเมื่อมันถึงเวลาหรือคุณทำก้าวผ่านเรื่องหัวใจและเรื่องของความมุ่งมั่นไปได้ มันก็มาเองครับ